ผมไม่เที่ยงก็บัญญัติไม่เที่ยง เนี่ย ทางที่ถูกนะ ที่จริงก็รู้แล้วนะรู้แล้ว แต่ว่าพอเวลาถามก็แล้ว ไม่รู้ แต่ที่จริงเนี่ยก็เรียนแล้วเท่านั้นเพราะเราเรียนแต่ชื่อใช่ไหม ไอ้ตัวจริงนี่ยังไม่ชำนาญ ถ้างั้น เรา จะทำยังไงนั่นแหละเราต้องรู้ไว้นะเพราะงั้นแต่เพียงว่า อารมณ์นี่พระแก้วไม่เที่ยงเนี่ย ไม่ถูก พระแก้วจะไม่เที่ยงได้ไงอ่ะพระแก้วเป็นบัญญัตินี่ พระแก้วไม่มี จะไม่เที่ยงได้ไงนี่อะไรเราไม่เที่ยง รูปไม่เที่ยง ถ้าเห็นได้ตานี่นะ รูปที่เห็นได้ตานี่แหละไม่เที่ยง รูปในที่นั้นรูปอะไร หมายถึงรูปอะไร รูปที่เห็นได้ตาเนี่ยรูปอะไร รูปอารมณ์มาสิคะรูปมาละรูปอารมณ์เนี่ยนั่นเอง ฮะ รูปอะไร รูปร่างนะ ไม่ใช่รูปประขันนะ ไม่ใช่รูปธรรม รูปร่างรูปร่างอ้วนผอมยาวลีสั้นสูงเตี้ยแล้วแต่ รูปมันจะอะไรมันเป็นยังไงปรากฏได้ค่ะเนี่ยแต่ว่าอันนี้รูปร่างต่างหากตาเห็นนะ หูก็ไม่มีได้ยินไม่เห็นรูปร่างกลิ่นก็ไม่ได้รู้รูปร่าง นี่เพราะงั้นหน้าที่ของแต่ละทวารเนี่ยที่เราพึงจะมาปฏิบัตินี่ ถ้าเราไม่รู้ใช่ไหม แต่เราก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรไม่เที่ยงอะสิแล้วจะไปเห็นไม่เที่ยงได้ไง เราไม่รู้ เราแยกไม่ได้แยกไม่ออก ไม่ใช่แบบ เราจะไปแยกวินิจโภครูปออกไม่ใช่อย่างนั้น จะแยกออกไงในปรมาณูเรายังแยกไม่ออก คือรูปร่างเท่านั้นเองเพราะงั้นให้รู้ว่าและอะไรล่ะ ทำให้เห็นเป็นรูปร่าง สี ทีนี้ความจริงน่ะไอ้ภาวะที่เราพูดว่าสีเป็นรูปนี่นะไม่รู้หรอก คนเรียนไม่รู้อะไรว่าตามไปงั้นแหละสีเป็นรูปสีเป็นรูปอะไร ฮะ สีน่ะเป็นรูปอะไร ไอ้รูปร่างต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะเพราะสี อย่างนั้นเพราะสีนะ จึงได้ทำให้เห็นเป็นรูปร่างต่างๆ เพราะสีมันตัดกัน เพราะงั้นเอากระดานดำเนี่ย เอาดินสอดำมาเขียนเห็นไหม นะเห็นรูปร่างไหมไม่เห็นต้องเอาสีขาวสีเหลืองหรือสีอะไรมาตัดกันถึงจะเห็นรูปร่างตัวหนังสือนี่จะปรากฏขึ้น เพราะฉะนั้นที่เขาสอน สี สีนี่แหละหมายถึงว่าสภาวะที่ทำให้เป็นรูปร่างสำหรับให้ตาเห็น เพราะฉะนั้น โดยมากก็ใช้คำว่าไงอายตนะ รูปายตนะ รูปายตนะเป็นยตนะภายนอกรูปายตนะได้แก่อะไร ก็ได้แก่รูปร่างนั่นแหละ อย่างนี้ ถ้าก็ โดยมากไม่ได้ใช้คำว่าสีอายตนะ รูปเสียงกลิ่นรสรูปายตนะ จักขวายตนะ สีอายตนะนี่ก็ไม่มี นั่นดิคะ นี่มันยากนะมันยากจริงๆนะแหม นั่นเราเห็นใจนะ เพราะงั้นเราเรียนเนี่ยมันจะต้องเข้าถึงสภาวะอันนี้ก็รู้ได้โดยเรียนก็ได้ค่ะ ท่านก็บอกว่า แยกต้องแยกให้แยกเพราะเราไม่แยกอวินิโพค่ะ จะแยกได้ยังไงอะฮะ แล้วทีนี้ก็ วัตถุ ในห้องปฏิปทา ทำไฉนเล่าจึงจะ ขับไล่ฆนสัญญาเสียจากขันธสันดาน ก็กำหนดให้เห็น นานาธาตุนี่อันหนึ่งนะคะและพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติ ในห้องปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ก็เรียกว่าในห้องนะ ถ้าจะบอกว่า ผู้พระโยคาวจรผู้ปฏิบัติ เข้าถึง ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินี้ ยังใช้คำว่าในห้อง เพราะงั้นเขาถึงวิปัสสนาที่ทำกัน ก็เคยได้ยินว่าเป็นห้องห้องไป พึงให้รู้ในที่จำแนกแยกออก ให้เห็นแจ้งชัดว่าสิ่งนี้เป็นอนิจจังทำยังไงถึงจะแยกออกยังไงให้เห็นนะ แยกออกแล้วถึงจะเห็นอนิจจังเหรอถ้าไม่แยกแล้วไม่เห็นเหรอ ก็สิ่งใดที่มันเกิดพร้อมกัน นะเราจะเห็นเช่นอย่างเวทนาเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราจะดูอะไรก็ได้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นของวิญญาณ แล้วก็ไอ้เหล่านั้นก็เกิดด้วยหมด เมื่อเห็นความดับไปของวิญญาณสิ่งเหล่านั้นก็ดับไปด้วยกันหมด ไม่ต้องไปแยก จะไปแยกยังไง เพราะจิตกับเจตสิกนี่ ดับพร้อมกันไม่ใช่เหรอ เกิดพร้อมกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นดับก็ดับพร้อมกันเกิดก็เกิดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแยก พิจารณาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็รู้จิตเวลาเวทนาดับไปก็รู้ว่าจิตนั้นดับด้วยนะ แล้วก็รู้ว่า ธรรมคือขันธ์น่ะจริงๆก็ดับหมดแหละทั้งหมดแหละ ทั้งขันธ์ห้านั่นแหละ ดับพร้อมกันเกิดก็เกิดพร้อมกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราพิจารณาเวทนาเดียวเราก็รู้ทั้งรูปขันธ์ด้วย เวทนาขันธ์ด้วยสัญญาขันธ์ด้วยสังขารขันธ์ด้วยวิญญาณขันธ์ด้วย ไม่จะต้องไปแยกเวทนาเห็นเวทนาแล้วสัญญายังไม่รู้เป็นไปไม่ได้เลย สัญญายังไม่รู้ต้องไปดูสัญญาอีกนี่เป็นไปไม่ได้หรือจะเห็นพิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วจะไม่เห็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นไปไม่ได้เลย เพราะในขันธ์ทั้งห้านั้นน่ะ สติปัฏฐานสี่ก็ได้แก่ขันธ์ห้านี่เอง เพราะงั้นจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าเห็นขันธ์นั้นแล้วจะต้องมาดูขันธ์นี้อีกเห็นขันธ์นั้นเกิดขึ้นดับไปแต่ยังไม่เห็นอีกขันธ์หนึ่งจิต ยังไม่เห็นสัญญาขันธ์ยังไม่เห็น วิญญาณขันธ์หรือสังขารขันธ์อีกนี่เป็นไปไม่ได้เลยไม่มี ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจเหตุผลก็อ้าวก็มีเวลานี้เขาก็อธิบายกันเขาก็สอนกันเหมือนกันว่าการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยต้องเจริญทั้งสี่ ถึงจะได้ ถ้าไม่เจริญทั้งสี่แล้วไม่ได้ เจริญทั้งสี่ยังไงเพราะท่านอุปมาไว้ ว่าเมืองมีเมืองเมืองหนึ่งมีประตูเมืองสี่ด้าน เพราะฉะนั้นพ่อค้าที่จะนำสินค้ามาขายในเมืองนี้น่ะเข้าประตูไหนก็ได้ ถ้ามาทางทิศตะวันตกก็เข้าประตูทิศตะวันตกมาทางทิศตะวันออกก็เข้าประตูทางทิศตะวันออกทิศเหนือก็เข้าทางเหนือทิศใต้ก็เข้าประตูทิศใต้ ก็ย่อมจะถึงกลางเมืองด้วยกันทุก คือพระนิพพาน เหมือนกันหมดนะเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ว่าพิจารณา กายแล้ว ยังไม่รู้เวทนา แต่ว่าพิจารณากายสำเร็จแล้วด้วยนะถ้ายังไม่สำเร็จก็ยังไม่เป็นไรพิจารณากายสำเร็จแล้วบรรลุมรรคผลแล้ว นี่ เห็นถึงนิพพานแล้วเป็นพระอริยะแล้วเป็นโสดาแล้วแต่ยัง ยังไม่รู้เวทนา ยังไม่รู้เวทนา ยังไม่รู้สัญญายังไม่รู้สังขารยังไม่รู้วิญญาณ นี่ทีนี้ แล้วมีได้หรืออย่างนี้เอาละทีนี้พอเวลาจะทำ สกิทาคา ต้องออกมาจากทางนั้นอีก แล้วมาเข้าประตูอีกทาง มาเข้าประตูอีกทางหนึ่งมาดูเวทนา จนกระทั่งเห็นเวทนานั้นเกิดขึ้นดับไปก็สำเร็จ ถึงนิพพานเป็นพระสกิทาคาเมื่อเป็นสกิทาคาแล้วยังไม่รู้จิตอีก คล้ายๆกับไอ้เวทนาดับแล้วไอ้จิตมันยังอยู่ เอ๊ะก็เราเรียนอภิธรรมไม่ใช่หรือ จิตกับเจตสิกดับพร้อมกันเกิดพร้อมกันแล้วในอารมณ์อันเดียวกันด้วย นี่เราก็เรียนอภิธรรมแล้ว แต่ทีนี้ถ้าได้ยินเขาพูดอย่างนี้แล้ว ถ้านักเรียนอภิธรรมนักศึกษาอภิธรรมเชื่อแล้วก็ ใช้ไปได้เลย นักศึกษาอภิธรรมนั่นเจ๊ทีเดียว เพราะว่าเรียนเนี่ยพระปฏิเฉทสองว่าจิตกับเจตสิกดับพร้อมกันเกิดพร้อมกันแล้วใช่ไหม แล้วไงล่ะเมื่อไปเห็นเวทนาดับแล้วยังไม่เห็นจิตดับอีก ดังนั้นเวทนาอาศัยจิตเกิดนี่ ความจริงจิตนะมันเกิดขึ้นเวทนาจึงเกิดขึ้นจิตดับไปเวทนาจึงดับไปแต่ว่าเวลาดูนั้น ดูแต่เฉพาะเวทนาแต่ถึงดูเวทนามันก็รู้ถึงจิตด้วยถึงขันธ์ด้วยถึงรูปด้วย ฮะ จักขุวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ย มีขันธ์เท่าไหร่ ฮะมีขันธ์เท่าไหร่ มุสม ฮะ ห้าขันธ์ จิตปฏิสนธิมาห้าขันธ์นะอย่าลืม ไปสนธิจิตเนี่ยพร้อมกันเลยห้าขันธ์ และต่อมาเป็นภวังค์ก็ห้าขันธ์เหมือนกัน ก็ต้องมีห้าขันธ์เหมือนกันเพราะงั้นจิตเกิดขึ้นขณะหนึ่งสัตว์ที่ไปสนธิในขันธ์ห้าเรียกว่าปัญจโวกาละ จิตเกิดขึ้นขณะหนึ่งจะต้องมีพร้อมทั้งห้า ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ต้องมีครบหมดแต่จะดูอะไรเท่านั้นแหละ จะให้ดูอะไรดูรูป เมื่อเห็นรูปดับก็รู้เหมือนกัน ก็รู้ด้วยว่า เวทนาดับจิตก็ดับ สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์สัญญาขันธ์พวกเหล่านี้ต้องดับด้วย นี่ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ ว่า เนี่ยเรียนแล้วนะแต่ยังไม่รู้นะ ว่าจักขุวิญญาณเกิดขึ้นแล้วมีขันธ์ห้ายังไง ยังไม่รู้ เนี่ย อันนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่า ที่จริงเรียนแล้วทั้งนั้น แต่เวลาหยิบใช้นี่หยิบไม่ถูก เหมือนกับเครื่องจักรนั่นแหละมีหมดทุกอย่างเครื่องกรีดเครื่องเล็มเครื่องปักเครื่องอะไรมีทั้งนั้น ซื้อจักรมาคันนึงมีหมดเครื่องจักรมีหมดแต่เวลาใช้เนี่ยใช้ไม่ถูก เวลาจะปักนี่จะใช้ยังไง ต้องเรียนอีกทีนะเนี่ย เวลาจะปักจะใช้ยังไง เวลาจะ เนี่ยเล็มใช้ยังไง เวลาจะถัก ใช้ยังไงเขามีทุกอย่างเลยแต่บางทีบางคนใช้ไม่ได้ไอ้กล่องอยู่ในหีบเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน ต้องรู้ต้องเข้าใจว่าปัญจโวกาลขันธ์เนี่ยจิตเกิดขึ้นขณะหนึ่งตั้งแต่ไปสนธิมาและต่อมาเป็นภวังค์ก็เกิดดับอยู่เรื่อย ก็ต้องเกิดทั้งห้าขันธ์ต้องดับทั้งห้าขันธ์ไม่ว่าจิตจะไปปรากฏขึ้นที่ไหน จะต้องเกิดทั้งห้าแล้วก็ดับทั้งห้าทั้งนั้น ถ้าจตุโวกาลขันธ์พวกที่เกิดด้วยไปสนธิด้วยขันธ์สี่ ก็เกิดทีละสี่ขันธ์ เหมือนกัน หรือเกิดขันธ์เดียวพวกขันธ์เดียวก็เกิดทีละขันธ์ นี่ อันนี้เราต้องเข้าใจไว้ ไม่รู้แหละจิตเกิดขึ้นก็ต้องเป็นขันธ์ห้าทั้งนั้นแหละ นะฮะ อันนี้ท่านก็ อธิบาย จึงวิสัชนา ว่า ด้วยพระองค์ว่า อธิบายว่าทางคายานเอาอันนี้มาดีกับข้าวยานแล้วนะคะ แล้วว่าพิจารณาทางโน้นแล้ว มาพิจารณาแล้วก็มาเกิดวิปัสสนานะ มาเกิดวิปัสสนา อนัตตาก็ไม่ใช่อื่น นะ ทุกขลักษณะนั้นทุกขลักษณะก็ใช่อื่นใช่ไกล ได้แก่โรคาพยาธิ เบียดเบียน ซึ่งขันธปัญจกะอยู่ได้แก่ตามที่ขันธปัญจกะ กล้ามากเวทนา ลำบากเวทนาอยู่เนืองๆบ่มิรู้ แล้วนั่นเอง จึงเป็นสิ่ง อื่นหาบ่มิได้นี่นะมีพยาธินะชาติชราพยาธิมรณะใช่ไหม นี่อนิจจังทุกขังอนัตตา สังขารนะ แต่ว่า ในบางแห่งไม่มี ในบางแห่งไม่มี มีแต่ชาติชรามรณะ มีแต่เกิดมีแต่แก่มีแต่ตาย ไม่มีเจ็บ ไม่มีอาพาธ เราจะบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายนะ บางภูมิไม่มีเจ็บ แต่มีแก่ บางภูมิไม่มีเจ็บ เช่นอย่างรูปภูมิเนี่ยหรือเทวดาเนี่ย เทวดาเนี่ย มีไหมปวดหัวปวดท้องอะไรเนี่ย ท้องอืดลงท้องอะไรไม่มี ปวดเมื่อยอะไรต่างๆไม่มีเป็นโรคต่างๆนับตั้งแต่เทวดาพวกอุปปาติกะนะ ไม่มีเจ็บทุกขเวทนามีด้วยอำนาจกรรมมีทุกขเวทนาแต่ไม่ใช่ว่า มีอาพาธแต่นรกบางทีก็มีทั้งห้านะถูกทรมานทรกรรมอะไรต่ออะไรอย่างนี้มีแต่ตั้งแต่สวรรค์ขึ้นไปแล้วจนกระทั่งถึงพรหม ถึงอรูปหรืออสัญญสัตตา ไม่มีนั่นก็ไม่มีอสัญญสัตตามีแต่รูปนะแต่ก็ไม่มีอาพาธไม่มีเจ็บ ปวดหัวปวดท้องนี่ไม่มี เจ็บปวดอะไรแต่อะไรเมื่อยปวดก็ไม่มี เพราะอะไร ลองตอบสักคำที่ เพราะอะไรอสัญญสัตตาจึงไม่มีอาพาธ ฮะ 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 นั่นสิแล้วจะมีแต่รูปอย่างเดียวทำไมถึงไม่มี อาพาธ ก็มีแต่รูปอย่างเดียวทำไมไม่มีอ่ะ นะ ฮะ ฮะถูกแล้วเพราะไม่มีจิตใช่ไหม เมื่อไม่มีจิตจะเจ็บปวดใครจะเอามีดไปฟันไปคนอย่างคนตายแล้วเนี่ย เอาสิใครจะเอามีดไปเถือเนื้อเถือหนังยังไงยังไงก็ ไม่มีแล้ว ไม่มีไม่รู้สึกว่าเจ็บปวดไม่มีทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะไม่มีจิตเพราะจิตกับรูปนี่มันต้องเป็นปัจจัยกัน เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าแก่เกิดแก่ตาย แต่ว่า ไม่มีอาพาธจริงแต่แก่มีไหมอสัญญสัตตามีแก่ไหม ฮะ แก่เป็นยังไง หัวงอกฟันหัก แล้วแก่ยังไง แก่ยังไงล่ะ ฮะ โอ้แก่ไปจุตินั่นตาย จุตินั่นตาย ไปสนธินั่นเกิด เกิดแก่ตายแก่ในที่นี้ได้แก่ชรา ชราในที่นี้หมายถึงความเสื่อม เสื่อมมันก็ถึงได้หมดไป เพราะว่าตั้งอยู่อุปาทะฐีติภังคะทั้งรูปและทั้งนามใช่ไหมเพราะงั้นแหละความแก่นี่ก็ ฐีตินะตรงฐีตินั่นแหละเรียกว่าชรา ฐีติของรูปก็ตามฐีติของนามก็ตามเรียกว่าชรา เพราะฉะนั้น พอเสื่อมไปแล้วก็ เสื่อมไปสิ้นไปหมดไป มี แต่ว่าไม่ใช่ดีอย่างชนิดปวดหัวปวดท้องนะในบางแห่งท่านก็บอกชาติชราพยาธิมรณะในบางแห่งก็ชาติชรามรณะนี่เว้นไอ้นั่นเพราะเหตุอะไรใส่ไอ้นั่นเพราะเหตุอะไรนี่ใส่ลงไปอย่างนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของเรานักศึกษานี่จะต้องเข้าใจ นี่ ติดทุกข์ก็ไม่ใช่อื่นไกลท่านว่างั้นใช่ไหมคะ ก็ได้แก่ขันธ์นั่นเองขันธ์ก็ไม่ใช่อื่นไกลได้แก่อะไร ฮะ ได้แก่อะไร ขันธ์ก็ไม่ใช่อื่นไกล ได้แก่อะไร ฮะ โอ้ได้แก่นามรูปนั่นเอง <laughs> ถูกเราพูดกันมานะเราพูดกันมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยไอ้ขันธ์ก็ได้แก่นามรูปนั่นเองไม่ใช่อื่นไกลนะฮะ ขันธ์แล้วก็ไม่มีจะเป็นขันธ์อะไรอะไรก็ไม่พ้นจากนามรูปไป จะเป็นขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นอยู่ในนามกับรูปเท่านั้น ว่าไม่ให้เนี่ยทีนี้ก็ อธิบายว่าขันธบัญจกะนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจแห่งตนนี่เป็นอนัตตาแล้วนะ ว่าไม่ได้ไว้ไม่ฟัง ว่าไม่ให้แก่ก็ขืนแก่ว่าไม่ให้ตายก็ขืนตายบ่ไม่ได้ประพฤติตามอำนาจเหตุฉะนี้ จึง เห็นว่าวัตถุที่เป็นอนัตตานั้นได้แก่ขันธบัญจกะ ปัญจกะนั่นเอง ในอนัตตลักษณะนั้นก็ใช่อื่นไกล ก็ได้แก่ขันธปัญจกะ มิบ่มิได้ประพฤติเป็นไปตามอำนาจนั่นเองจะเป็นสิ่งอื่นหาไม่ได้ พระโยคาพจรกุลบุตร จะกำหนดกฎหมายไตรพิธลักษณะได้ โดยจิตอันแท้ โดยในสำแดงมาชนี้ ก็อาศัย แก่มีอุทยัพอาศัยแก่มีอุทยัพพยายาม อันปราศจากอุปกิเลส เห็นไหม ต้องถึงนั่นนะบอกว่าต้องถึงนั่นถึงจะกำหนดอันแท้จริงได้นี่ อันปราศจากอุปกิเลสบังเกิดขึ้นในขันธสันดาน เมื่อพระโยคาพจร กำหนดกฎหมายไตรพิษลักษณะได้ดังนี้แล้ว และเพียรพิจารณาเปรียบเทียบนามรูปทั้งปวง ไปโดยไตรพิษลักษณะ เนืองเนืองอุทยพยายาม นั้นก็จะกล้าหาญโดยพิเศษ สังขารธรรมก็จะปรากฏแจ้งในญาณจักษุปัญญานะแจ้งในปัญญา ในญาณจักษุ อันเร็วพลัน ในเมื่อปัญญากล้าหาญสังขารปรากฏ อันเป็นเร็วพลันแล้ววิปัสสนาญาณนั้นก็จะล่วงเสียซึ่งอุปาทะถีติ มิได้พิจารณา ซึ่งขณะอันบังเกิด และขณะอันตั้งอยู่ ขณะแห่งรูปธรรมนามธรรม นี่ก็พูด ถ้าหากว่าไม่พิจารณา นี่ ละจะละล่วงเสียซึ่งอุปาทะฐิติภังคะแปลว่าไม่ได้พิจารณา ซึ่งขณะเกิดขึ้นขณะตั้งอยู่ขณะ ดับไป ดับไปของรูปนาม มิได้พิจารณาซึ่งขณะอันบังเกิดอันตั้งอยู่แห่งรูปธรรมนามธรรมคือปาทะทิฏฐิภังคะนี่มีทั้งรูปธรรมนามธรรมนะคะ อันหนึ่ง พิจารณาวิปัสสนาญาณนั้นจะล่วงเสียซึ่งอุปาทิขณะ อุปาทิขณะบวัตและสังขารนิมิต นะ อุปาทขณะและสังขารนิมิต นี่ท่านพูดถึงโน่นนะ พูดถึงจะเข้าวิถีมรรคแล้วนะเนี่ย สังขารนิมิตเนี่ย ได้แก่อะไร เรายังไม่รู้ประเดี๋ยวคงจะบอกนะ บ่ไม่ได้พิจารณาซึ่งกิริยาที่ประพฤติเป็นไปแห่งรูป แห่งอุปาทะ อุปาทินกะรูป บ่ไม่ได้พิจารณาซึ่งสังขารนิมิต อันปรากฏในญาณจักษุ จะเฉพาะพิจารณาแต่กิริยาที่ดับ ที่ทำลาย แห่งรูปธรรมนามธรรมนั้นเป็นอารมณ์ สันตติแห่งพระโยคาพจรนั้น จะตั้งมั่นอยู่ ในที่พิจารณาที่สิ้นที่ฉิบหายและที่ดับ ทำลายแห่งรูปธรรมนามธรรมนั้นบ่ไม่ได้เคลิ้ม บ่ไม่ได้เคลิบได้เคลิ้ม เมื่อปัญญาล่วงไป ล่วงที่เกิด ล่วงที่เกิดสืบเฉพาะพิจารณาที่ดับดังนี้ปัญญานั้นก็ได้ชื่อ บัญญัติ ใหม่ว่าภังคานุปัสสนาญาณอันนี้เข้าถึงวิปัสสนาแล้วเข้าถึงวิปัสสนาญาณแล้วบอกให้รู้ว่า วิปัสสนาญาณนี่กับไอ้ทีแรกพิจารณานี่มันไม่เหมือนกันนะฮะ พิจารณาแต่เฉพาะ ที่ดับนะฮะภังคานุปัสสนาญาณ ถึงมาดแม้นว่าพระโยคาพจรนั้นจะพิจารณาเห็นว่าสังขารเกิดดังนี้ ก็ ดับดังนี้ ยังพิจารณาเห็นอยู่ทั้งเกิดทั้งดับ ก็ดี ถ้าเห็นเกิด กับดับนั้น เฉพาะ นั้นปรากฏในที่อันเดียวกันแล้ว วิปัสสนาญาณนั้นก็ได้ชื่อว่าภังคานุปัสสนาญาณเหมือนกันนะเห็นแต่ดับอย่างเดียวก็ได้หรือเห็นทั้งเกิดและดับ พร้อมกัน เกิดและดับไปพร้อมกันนะ ก็ได้ อธิบายดังนี้อาศัยเหตุที่มีพระพุทธฎีกาโปรดประทานไว้ว่า กถังอารมณปฏิสังขา ภังคานุปัสสเน ภังคานุปัสสเน ปัญญานุวิปัสสเนนะ นุวิปัสสเนญาณัง นะเดี๋ยวกลับเป็นกเถ ตุกามยตาปุจฉาว่า วิปัสสนาปัญญาอันชื่อว่าภังคายานรู้ซึ่งอารมณ์แล้วพิจารณาที่ดับที่ทำลายเนืองเนืองเห็นดับเห็นทำลายเนืองเนืองนั้น เห็นเป็นประเภทใด เมื่อเช้าที่แล้วนะคะ ตอนที่ อิริยาบถ ปิดบังทุกขลักษณะไว้นั้น ยังไม่ได้อธิบายข้ามไปนะคะ คราวที่แล้วมาอธิบายข้ามไป ถึงคณะสัญญา ที่ปิดบัง อนัตตาไว้ เพราะงั้นวันนี้ก็ จะอธิบายเพิ่มเติม อิริยาบถ นะ อิริยาบถที่ปิดบังทุกข์ไว้นั้น วิสัชนาว่าอิริยาบถ นั่งอิริยาบถนอนอิริยาบถยืนอิริยาบถเดินทั้งสี่นี้แหละปิดปกกำบังไว้ มิให้เห็นแจ้งในทุกขลักษณะ อธิบายว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ การเมื่ออยู่ดีกินดีไม่ป่วยไม่ไข้ ชนทั้งปวงเห็นว่าสบายดีอยู่เพราะเปลี่ยนอิริยาบถนั่ง เหนื่อยแล้วนอนนอนเหนื่อยแล้ว นอนเหนื่อยแล้วนั่งยืนเหนื่อยแล้วเดินเดินเหนื่อยแล้วยืน เปลี่ยนอิริยาบถอยู่เนืองเนือง เป็นนิจชนี้ จึงค่อยสบายอยู่บ้างแต่ละครั้งละคราว ถ้าไม่เปลี่ยนอิริยาบถนั่งขึงไป นอนขึงไปยืนขึงไปก็ดี เดินไม่หยุดไม่หย่อนเลยก็ดี ไม่เปลี่ยนอิริยาบถ โดย นิยมดังนี้ ไม่มากแต่สักครึ่งวันก็จะเจ็บจะปวด จะเสียดจะแทงจะลำบาก เวทนานี้ ลำบากแก่เวทนานี้เป็นนักหนา นี่หากว่าเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เป็นนิจ จึงค่อยมีความสบายอยู่บ้าง เหมือนอย่างอิริยาบถนอนนี้ เห็นว่าค่อยระงับกายเป็นสุขว่าอิริยาบถทั้งสาม ถึงกระนั้นก็ดี ถ้านอนไปข้างเดียวไม่กลับไม่กรอกไม่พลิก ข้างซ้ายพลิกข้างขวา นอนหน้าเดียวไปแล้วมิมากสักครึ่งคืน ก็จะจับเอาตัวทุกขเวทนาได้